ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันปวดขรี้ตอนสอบ โอ้โห ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างคะอุ้ยใครเคยเป็นบ้างคะคอมเมนต์เลย ส่วนใครคนไหนที่มีประสบการณ์ของตัวเอง หรือมีประสบการณ์สนุกสนุกก็สามารถคอมเมนต์ให้เจ๊เอาไปทำเป็นละครให้เลยนะคะ ส่วนใครคนไหนที่ขอละครสั้น FC เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะรอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยเฮ้ยนี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ยหุยนี่มันสายแล้วนี่นะ อีกอย่างวันนี้สอบซะด้วยสิโอ้ my god บลอดปัดแปดโอ้โหฉันก็ต้องรีบไปอาบน้ำเลยนะคะ ถ้าไปสาย โอ้โห ได้เกรด0แน่นอนเฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนเสร็จแล้วไปสอบก่อนดีกว่า ไม่งั้นฉันได้เกรด0เสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้คะแนน พอฉันไม่ได้คะแนนเสร็จแล้ว ฉันก็สอบตก พอฉันสอบตกเสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้เลื่อนชั้น พอฉันไม่ได้เลื่อนชั้นเสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้ไปใบปริญญา นั่นแหละ ถ้าฉันไม่ได้ใบปริญญาฉันก็ไม่มีงาน ถ้าฉันไม่มีงาน ฉันก็ไม่มีตังค์ ถ้าฉันไม่มีตังค์ฉันก็ไม่มีของสวยๆ ถ้าฉันไม่มีของสวยๆ ฉันก็โดนเพื่อนล้อ พอฉันโดนเพื่อนล้อ ฉันก็จะ เอ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นคนขอทานมั้ง พอเริ่มใหม่ พอฉันไม่มีตังค์ ฉันก็กลายเป็นคนขอทาน <gasps> โอ้ my god มันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอ นักเรียนครับ รถใครเนี่ย อย่าบอกนะไม่มีมาลาโออีกแล้ว ครูคะหนูว่าเขาไม่มีมารยาท โอ้ย ก็มาลาโอกับมารยาทก็เป็นอันเดียวกันนี่นา แค่ครูจะตั้งชื่อแบบเนี้ยนะ อ่าแล้วคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉันโดนว่าประจำเลยว่าไม่มีมาลาโอเฮ้ย อะไรกันนี่ แต่ฉันก็ไม่มีจริงๆนะ แน่ล้อเล่นล้อเล่น แต่ฉันก็ว่าฉันมีมาลาโออยู่นะ เฮ้ย แต่ทุกคนชอบมองข้าม เฮ้ย แกวันนี้สอบอะไรบ้าง ที่ฉันรู้มา น่าสอบภาษาสเปนเหรอมั้ง น่าใช่สอบภาษาสเปน ฮะ ภาษาสเปน เฮ้ย ภาษาสเปนง่ายนิดเดียว เฮ้ย อีกอย่างฉันมีญาติเป็นคนสเปนด้วย ฉันน่าสอบได้ชิวๆ เสร็จแล้วก็ภาษารัสเซียนะ ฮะ ภาษาสเปนฉันว่ามันก็ยังพอได้นะ แต่เนี่ยภาษารัสเซียมันไม่ได้ใช่ปะ โอ้ย ฉันจะหลอกแกทำไมล่ะว้ายก็พูดเพ้อเจ้อตึงตังเนาะเฮ้ยอะไรกันนี่ฉันไม่อยากสอบเลยยิ่งเป็นภาษารัสเซีย โอ้ยอะไรนี่ภาษาสเปนเป็นภาษาที่ง่ายมากเลยนะแต่ภาษารัสเซียล่ะเฮ้ยฟังแล้วขนหัวลุกเลยฉัน เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยไม่อยากสอบภาษารัสเซียอุ้ยครูมาแล้วมานักเรียนเดี๋ยวครูจะแจกผลสอบนะจ๊ะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวครูก็จะแจกอะไรวะแจก กระดาษที่เขียนผลสอบจ้ะเฮ้ยไม่ใช่สิแจกกระดาษข้อสอบจ้านี่จ้าภาษาแรกของเราวันนี้ก็คือภาษาสเปนเลยนะจ๊ะมาจ้ารีบทำเลยนะจ๊ะภาษาสเปนง่ายมากเลยนะจ๊ะนักเรียนครับครูผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าผมน่ะมีพ่อเป็นคนสเปนเอ้ยหนูรู้ค่ะเพราะว่าหนูเคยได้เกรดสี่ในภาษาสเปนอะฮิอะฮิ เฮ้ยพวกเธอขี้โม้จังเลยฉันได้ A บวกนู่นไอ้มันก็อันเดียวกันปะเออว่ะมันก็อันเดียวกันเออนั่นแหละเฮ้ยนักเรียนอย่ามัวแต่คุยเร็วๆรีบทำไม่งั้นหมดเวลาเฮ้ยภาษาสเปนเหรอโอเคโอเคอะไรอะ Hola Hola แปลว่าอะไรอะสวัสดีใช่ใช่สวัสดีต่อไปก็คือเกตเอ๊ะคำว่าที่นี่นายเขียนไปเลยที่ต่อไปอะไรอ่ะเอ้ยฉันไม่รู้อ่ะขอคิดแป๊บหนึ่งนะอ๋อ ไม่รู้โอ้โหยนี่ฉันอุตส่าห์ไปติวภาษาสเปนเลยนะโอ้ฉันยังไม่รู้อีกอยู่อีกเหรอเฮ้ยฉันต้องได้ภาษาสเปน A ลบแน่นอนแฮะ F แน่นอนเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเขียนไปมั่วๆก็แล้วกันอย่างเขาถามว่าอะไรวะ ถามว่าบลาบลาบลาเสร็จแล้วเราก็เขียนคำว่าอะไรดี Hola ไปก็แล้วกัน Hola สวัสดี โอเคเขียนไปแล้วเฮ้ยปวดท้องเหมือนปวดคลี่เลยอะไปขอครูตอนนี้ยังทันไหมวะ ขอครูตอนนี้น่าทันแหละมั้งเอ้ยมันสิกั้นเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนกลัวขายหน้าว่าไปขอครูแล้วเฮ้ยมันทนไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำใจก่อนครูคะ อ้าวอะไรมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม หนูขอ อนุญาตไปเข้าห้องน้ำเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อ้าวทำข้อสอบให้เสร็จก่อนอะไรกันนี่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตลอดเลย เฮ้ยเนี่ยฉันว้าวุ่นเลย ฉันก็ต้องทำให้เสร็จไม่เป็นไรแล้วอีกฮะ10ข้อเลย เหรอเนี่ย นี่มันก็เป็นข้อสอบข้อเขียน ไม่ใช่ข้อกา เดาก็ไม่ได้ เขียนมั่วก็แล้วกัน ไม่เดาแต่ฉันเขียนมั่วเอา เฮ้ย โอเค ข้อนี้เขียน hola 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 เฮ้ย เขียน hola หมดทุกข้อก็แล้วกัน Hola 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 เฮ้ย ยังไม่พอเหลืออีกข้อหนึ่ง Hola เฮ้ย ใครอย่าจับผิดนะว่าพูด hola ไปกี่คำและหุยถ้าใครรู้ว่าเราพูดคำว่า hola ไปกี่คำและคอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์เลย เฮ้ยทำเสร็จแล้วนี่ค่ะคุณครูขออนุญาตไม่ได้รอให้จบ รอให้จบภาษารัสเซียก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแจกข้อสอบภาษารัสเซีย อีกเช่นเคย ไม่มีดาว เพราะว่าเป็นข้อเขียน โอ้โหภาษาสเปนผมก็ยังว่ายากแล้ว อุ๊ยว่าง่ายสิ ส่วนรัสเซียนั้นอ่ะเหรอเฮ้ย จะบ้าตุยปริเยเฮโอ้ยอย่างยากเลยครูเฮ้ยไม่ยากหรอก อีกอย่างหนึ่งครูรู้ภาษารัสเซียด้วยนะจ๊ะ มารีบทำค่ะคุณครูจ้าเมแกนรีบทำจ้ะเฮ้ย เสร็จช้ากว่าเพื่อนรีบทำนะจ๊ะค่ะอุ้ยเฮ้ยนี่ฉันจะหลับไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกลืนน้ำลายไปรัวๆเลยฉัน อะไรอะ previous เอ๊ะคำว่าอะไรอะ previous คำว่าสวัสดีนี่นะ โอเค เขาบอกว่าให้แปล ก็แปลไปเลยคำว่าสวัสดีคำต่อไปอะไรอะ <gasps> โอ้ my god เดาเอาก็แล้วกันครูขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะเฮ้ยทำข้อสอบให้เสร็จ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันเดาไปแล้วข้อหนึ่ง ส่วนข้อแรก เฮ้ย อ่านได้อ่านเป็นแค่ข้อแรกเว้ย ข้อแรกอ่านว่า previous ก็แปลว่าสวัสดี ส่วนข้อต่อไป โอ้ ล้มละตุยเลย เอ๊ะ อย่านะ อย่าออก ไม่ ฉันอุตส่าห์ลุกแล้ว ไม่นะคนด้านข้างฉัน เฮ้ย เกลียดลายเนี่ย แม่แกนคลี่แตก เฮ้ย มันไม่มีคลี่เลย อย่าบอกนะว่า ฉันคลี่เต็มกางเกง <gasps> โอ้ my god ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย